กรณีที่คุณบอกว่าคุณได้ยินเสียงดังปุ้งขึ้นมาเหมือนเสียงระเบิดแล้วคุณไม่หยุดรถอ่ะ ผมถามว่า ประมาทไหม แทนที่คุณจะหยุดและตรวจสอบเหตุนั้น แล้วก็เคลื่อนย้ายนักเรียนลง เราสามารถที่จะ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้โดยที่ยังไม่เกิดเหตุไงครับ นะครับพึงใช้ความระมัดระวังได้แต่ไม่ใช้ อันนี้คือความประมาท จากการที่ผมได้สอบถาม ทางผู้กำกับคูคตนะครับ ก็ทราบว่า ขณะขับรถเนี่ยได้ยินเสียงดังมาจากที่ด้านใต้รถด้านหน้าซ้ายนะครับ ซึ่ง สันนิษฐานเมื่อวานนี้ผมสันนิษฐานว่าเรื่องยางแตกนะครับแต่ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าเป็นกระบอกลม ของโชค คือให้การยังไงก็ให้มานะครับแต่ว่า ผลการตรวจพิสูจน์ของสพฐ.ที่จะออกมา จะเป็นเครื่องยืนยันประกอบคำให้การผู้ต้องหา ว่าสิ่งที่ผู้ต้องหาให้การนั้นถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับ ตอนนี้ ในคำให้การเนี่ย บอกว่าเกิดจาก กระบอกลมผมอาจจะพูดผิดคำว่ากระบอกลมนะที่เป็นลูกสูบเนี่ย ได้ยินเสียงตรงนั้น แล้วหากได้ยินเสียง แล้วไม่หยุดรถทันทีเพื่อตรวจสอบและยังฝืนขับต่อไปไหม ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะพิจารณาได้แล้วว่าแทนที่จะหยุดดูถูกต้องไหมครับกลับขับไปอีกเท่าไหร่กี่เมตร แล้วทำให้เกิดประกายไฟ จนกระทั่งไปทำให้ ถัง ก๊าซเชื้อเพลิงเกิดการลุกไหม้ นะครับ มันบ่งบอกถึงความประมาทเลินเล่ออย่างไร อันเนี้ยเราจะเอาคำให้การ ที่เราได้ฟัง กับผลการตรวจพิสูจน์มาประกอบการพิจารณาของพนักงานสอบสวนร่วมกันนะครับ
สำหรับในการตั้งข้อหานะครับ ขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอนาถเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ และขับรถในทางก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล แล้วไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือ ไม่แสดงตัวและไม่แจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงานเป็นเหตุให้บุคคลอื่น ถึงแก่ความตายนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 แล้วก็พระราชบัญญัติจราจรทางบก 2522 มาตรา 43 วงเล็บ 4 78 157 160 วรรค 2 ครับ
ฐานความผิดที่ท่านผู้การพูดนะครับเป็นฐานความผิดเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าสอบสวนแล้วปรากฏความผิดฐานอื่นกฎหมายอื่นเนี่ยจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมทุกฐานความผิดครับ